ค่ะและสำหรับช่วงนี้นะคะจะพาไปที่สมาคมประชาคมคนตาบอดไทยนะคะไปชมกันค่ะว่าเขามีกิจกรรมอะไรดีๆเพื่อผู้พิการทางสายตาไปติดตามกันเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่สมาคมประชาคมคนตาบอดไทยอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีเราไปติดตามชมโครงการช่วยเหลือผู้พิการทางสายตาว่ามีอะไรกันบ้างไปติดตามชมกันเลยครับ
สมาคมประชาคมคนตาบอดไทยได้มีนโยบายในการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนตาบอด ทั่วประเทศ ซึ่งมีเรื่องของ การมอบไม้เท้าขาวให้คนตาบอด การส่งเสริมการประกอบอาชีพ การช่วยเหลือคนตาบอดที่ประสบสาธารณภัยในภาคเหนือภาคใต้ ช่วยเหลือ การฌาปนกิจศพให้กับคนตาบอด และก็ ศพไร้ญาติ ในส่วนนี้ก็ถือว่า เป็นเรื่องที่เราได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการประกอบอาชีพนั้น เรื่องโคกระบือก็เป็นกิจกรรมหลักที่เราได้มีการไถ่ชีวิตโคกระบือ เป็นประจำแทบทุกเดือนตลอดทั้งปี เพื่อนำไปมอบให้คนตาบอดและครอบครัวนำไปเลี้ยง สมาคมประชาคมคนตาบอดไทย เป็นองค์กร ของคนตาบอด ที่ดำเนินกิจการโดยมิได้แสวงหาผลกำไร ซึ่งเกิดจากการ รวมกลุ่มกันของคนตาบอดที่ต้องการจะช่วยเหลือคนตาบอดกันเอง และมีวัตถุประสงค์ต่างๆหลายประการเช่น ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนตาบอด ส่งเสริมการดำเนินกิจกรรม ทางธุรกิจเพื่อสังคม สำหรับคนตาบอดช่วยเหลือ สังคมในลักษณะของการดำเนินกิจกรรมสาธารณประโยชน์ โดยไม่ได้แสวงหาผลกำไรครับ โดยกิจกรรมดังกล่าวเหล่านี้ คุณผู้ชมสามารถร่วมบริจาคโดยการโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทย สาขาสำนักแจ้งวัฒนะ เมืองทองธานี หรือท่านสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า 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 สี่ หก หก ห้า หก หรือท่านจะ แอดไลน์ที่ ไอ ดี ไลน์ แอท ที เอ บี ซี สองศูนย์หนึ่งหก หรือตาม คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอครับ
คณกิจมัชฌิมารายงานจากอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีครับ